สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเนาะครับ ถามเข้ามาหลายครับผม ลาวพัฒนา อ.ชมพู่นะครับ งวดของวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 นะครับ อ.ชมพู่เพิ่งส่งมาให้บ่าวเฒ่ามื้อคืนนี่ครับ ปู่ศรีสะเกษก็เพิ่งส่งมาให้นะครับเนาะ ของวันจันทร์ที่ 30 นะครับ ของวันศุกร์ที่ผ่านมาของ อ.ชมพู่ครับ วิ่งรูด 4 กับ 2 นะครับ 2 กับมาทั้งบนล่างนะพี่น้อง มา 12 มา 22 นะครับ วิ่งรูดถือว่าแม่น จับคู่นี่บ่เข้านะครับ ของปู่ศรีสะเกษนะครับ ของปู่ศรีสะเกษ วันศุกร์ที่ผ่านมาหลุดท่านผู้ชมนะครับ หลุดอยู่ครับ แต่ว่าชุดเต็มปู่ที่ส่งให้บ่าวเฒ่านี่นะครับ ของปู่ศรีสะเกษหลุดอยู่นะท่านผู้ชมเนาะครับ ของ อ.ชมพู่เลขวิ่งถือว่ามานะครับ กระถามเขามาหลายนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็ได้คุยกับ อ.ชมพู่เพิ่นละครับเมื่อคืนนี้ครับ ปู่ศรีสะเกษบ่าวเฒ่าก็ได้คุยกับปู่เมื่อคืนนะครับ ปู่ก็ส่งมาให้แล้ว ของทั้ง อ.ชมพู่และกับปู่ศรีสะเกษนะครับ สำหรับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 นะครับ ฟังบ่าวเฒ่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าท่านใดบ่นั่นก็รูดไปเอาพี่น้อง รีบไปเอาเนาะพี่น้องเนาะ รีบไปเอาครับ ส่งมาให้แล้วนะครับผม ลาวพัฒนานะครับ อ.ชมพู่ก็ว่าวันจันทร์นี้นะครับ วันจันทร์นี้อย่าพลาดนะครับผม ไม่แน่นะครับ อาจจะแตกอีกทั้งบนทั้งล่างนะครับ สำหรับลาวพัฒนา อ.ชมพู่นะครับ ของปู่ศรีสะเกษก็ส่งมาให้คือเก่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ของบ่าวเฒ่าก็จะมีปู่ 578 นะครับ ปู่ 578 ลงให้ไปแล้วนะครับ ก็มีก็เหลือ อ.ชมพู่นะครับ กับปู่ศรีสะเกษท่านผู้ชม เอานะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ว่า อ.ชมพู่กับปู่นะครับ ลาวพัฒนาเน้นตัวไหนนะครับ ตรงกันบ่หรือบ่ตรง ท่านผู้ชม ไปชมด้วยกันครับ เอาเลยครับ ลาวพัฒนา อ.ชมพู่นะครับ ส่งมาให้บ่าวเฒ่าเมื่อคืนนะครับ 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มกว่าจะ 4 ทุ่มนะครับ นะครับ ครับผม รอแป๊บนะครับ อ.ชมพู่ว่าเนาะครับ บ่าวเฒ่าว่าวิ่งรูดเข่า 2 นะครับ 2 นี่เข่าทั้งบนทั้งล่าง เข่า 12 เข่า 22 นะครับ วิ่งรูดก็ถือว่าแม่นอยู่นะพี่น้องเนาะ กับวันจันทร์ได้มาแล้วนะครับ อ.ชมพู่นะครับ วิ่งรูด 2 กับ 4 42 52 62 44 54 64 นะครับ ลาวพัฒนา อ.ชมพู่นะครับ ของปู่ศรีสะเกษนะครับ ปู่ก็อยู่ในนี่แหละครับท่านผู้ชมเด้อ อยู่ใส่ละนี่ครับ ปู่ศรีสะเกษ นี่ครับ ปู่ศรีสะเกษก็เพิ่งส่งมาให้นะครับ ลาวพัฒนาครับ ผู้ใดมักชุด 3 ตัว 4 ตัวแคปหน้าจอตรงนี้ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 30 ตุลาคมนะครับ วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 6 นะครับ ของปู่ศรีสะเกษนะครับ เด่นที่ 5 50 51 56 นะครับ 46 61 60 นะครับ ปู่ศรีสะเกษ เบิ้ล 88 00 99 ถ้ามาเบิ้ลนะครับ นี่ชุด 3 ตัว ชุด 4 ตัว ผู้ใดนะครับ แคปเอา อันนี้บ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนลงให้นะครับ ปู่เน้นให้ 3 คู่ 51 56 กับ 61 นะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ท่านผู้ชม เอา กับก็มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ ในเด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับ นี่ครับ ถ้าแคปเอาได้นี่ นี่ครับผม บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้แล้วครับผม ลาวพัฒนาวันจันทร์นะครับ 30 ตุลาคม 2566 อาจารย์ชมพู่นะครับผม อ.ชมพู่ พออูภูนะครับ เอาเป็นผู้ครับ <laughs> อาจารย์ชมพู่นะครับ วิ่งรูด 2 กับ 4 นะครับ เพิ่นว่าเด่นทั้ง 2 ทั้ง 4 เด้อครับ บนล่างนะครับ หลัก 2 4 2 5 2 6 2 หลัก 4 4 4 5 4 6 4 ครับ เน้นให้ 2 คู่ 42 กับ 44 เท่านั้นนะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษท่านผู้ชม เอานะครับ บ่แน่เด้ครับ วันจันทร์นี้อาจจะแตกของปู่ก็ได้ครับ วิ่งรูด 6 กับ 5 เน้นที่ 5 ครับ บนล่าง 50 51 56 นะครับ หลัก 6 4 6 6 1 6 0 นะครับ เน้น 2 คู่เท่านั้นนะครับ 2 คู่คือกันครับ ของปู่ศรีสะเกษ 51 กับ 56 นะครับ กันเบิ้ลคือ 88 00 60 ครับ ถามมาเบิ้ลนะครับ ปู่ว่าถามมาเบิ้ลคือ 88 00 กับ 60 ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผม ลาวพัฒนาครับ ก็ลงให้เลยนะครับผม มี FC แฟนคลับทั้งช่องถามเขามาหลายนะครับ ว่ามาหรือยัง มาแล้วนะครับ ลงให้แล้วนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเอานะครับ หรือผู้ใดครับชอบตัวเด่นนะครับ ก็ถือว่าถ้าจับคู่บ่เข้านี่ของ อ.ชมพู่นี่ครับ เลขเด่นนะครับ เลขวิ่งก็ถือว่าแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมา 2 นี่ก็มาทั้งบนทั้งล่าง 12 มา 22 เนาะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศช่วงค่ำนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันออกพรรษานะครับผม เป็นวันออกพรรษา เป็นวันพระใหญ่เนาะครับ เอา <coughs> ก็เป็นบุญเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เป็นวันออกพรรษานะครับ พรุ่งนี้นะครับ เป็นวันจันทร์ที่ 30 นะครับ 30 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาเด้อนะครับ กระถามเขามาหลายลงให้แล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับลาวพัฒนาสองอาจารย์นะครับ อ.ชมพู่กับปู่ศรีสะเกษนะครับ ปู่ 578 นะครับ 22 งวดที่ผ่านมา บ่าวเฒ่าลงให้แล้วครับ เมื่อวานนะครับผม ครับ สำหรับปู่ 578 ลงให้ไปแล้วนะครับ <coughs> พาชมบรรยากาศท่านผู้ชม คืออยู่ภูนี่ไหมครับผม มีแต่ป่า ป่ายางเด้อพี่น้องเด้อครับ ด้านหน้าเป็นป่ายาง เป็นป่ายาง แต่ว่าด้านทางในนี่เป็นต้นไม้อยู่ครับ เป็นต้นไม้นะครับ ในวัดป่าท่านผู้ชม ต้นไม้หลายนะครับผม ครับ ต้นไม้หลายนะครับ เงียบสงบดีนะครับผม เงียบสงบดี ต้นไม้ปกคลุมด้วยต้นไม้นะครับ แต่บริเวณรอบข้างนี่เป็นป่ายางท่านผู้ชม รอบข้างเป็นป่ายางนะครับ แถวนี้มีแต่ต้นไม้พี่น้อง มองไปด้านข้างก็เป็นป่ายางท่านผู้ชมเนาะครับ เอานะครับ อ.ชมพู่ก็ย้ำเด้อครับ วันจันทร์เนี่ย อ.ชมพู่ว่าแตกแน่นอน <laughs> เพิ่นก็ย้ำมานะครับเนาะ แตกแน่นอนสำหรับลาวพัฒนา อ.ชมพู่นะครับ เอาไปชมตัวเลขไปแคปหน้าจออีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นก็ให้มาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละครับ บ่าวเฒ่าก็จะเลยลงให้วันนี้เลยนะครับ เพื่อมื้ออื่นวันจันทร์ลงให้บ่ทันนะครับ ก็จะลงให้วันนี้เลยนะครับผม แคปหน้าจออีกรอบครับท่านผู้ชมครับ ลาวพัฒนา อ.ชมพู่นะครับ วันจันทร์ที่ 30 นะครับ ตุลาคม 2566 งวดที่ผ่านมาครับ วิ่งรูด 2 นี่กะมาทั้งบนล่างนะพี่น้องเด้อ 12 22 นะครับ วันที่ 30 วันจันทร์ครับ วิ่งรูด 2 กับ 4 นะครับผม 42 52 62 นะครับ 44 54 64 เน้นให้ 2 คู่ 42 กับ 44 ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษพี่น้อง เบิ้ล เบิ้ล 88 00 60 บ่แม่นนะพี่น้องเด้อ เขียนซ้ำตัวนี้เป็น 99 พี่น้องท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าท่านผู้ชมจะว่า เอ้า บ่าวเฒ่าคือเขียน 60 ซ้ำ บ่แม่นจะมา 60 บ่ท่านผู้ชมนะครับ 88 00 99 เด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็น 99 บ่าวเฒ่าเขียนให้ใหม่แล้วสำหรับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษครับ วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 วิ่งรูด 6 กับ 5 ครับ ปู่เด่นที่ 5 เด้อครับ 50 51 56 46 61 60 นะครับ เน้นให้ 2 คู่เหมือนกัน 51 กับ 56 เบิ้ลพี่น้อง เบิ้ลตัวนี้เป็น 99 เด้อ เห็นไหมครับ <laughs> บ่าวเฒ่าเขียนให้ 60 60 คืออยู่ในชุดนี้นะครับ เบิ้ล 88 00 99 แคปหน้าจอท่านผู้ชมนี่ครับ ลาวพัฒนา 2 อาจารย์ 2 สำนักนะครับ วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 นะครับผม ครับ ครับผม แคปหน้าจอได้ครับผมเด้อ ตัวนี้เป็น 99 พี่น้อง ขอเขียนให้ใหม่นะครับ บ่าวเฒ่าเขียน 60 ซ้ำตัวนี้ เบิ้ลคือเป็น 99 ท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืน สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้โชค ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 2 ทุ่มครึ่ง เฮงๆ ปังๆ กันทุกท่าน ทุกท่าน ทุกคน แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ